ส่วนเป็นประจำทุกวันเสาร์อาทิตย์นะคะหลายๆคนรอคอยซุปตาคนไหนเนาะจะมาพาคุณผู้ชมไปแซ่บพร้อมกันนี่นะคะวันนี้ค่ะอุ้ยคนนี้แซ่บจริงๆนะคุณตัวย
แซบฮะปากก็แซบโอ้โหวาจาก็แซบและที่สำคัญนะฮะเป็นคนที่คุณผู้ชมเป็นคนเลือกกินเป็นคนเลือกกินท่านหนึ่งเลยนะพี่พศถ้าดูอยู่อย่าโกรธกันนะเพราะว่า
แซ่บสุดฤทธิ์ ค่ะ ค่ะ
คือพี่พศเนี่ยจะกินร้านหลากหลายมากถ้าเราสังเกตจาก
ค่ะ
ไอ จี วันนี้ผมยังสงสัยเลยว่าพี่พศจะแนะนำร้านไหนเนี่ย
นี่นะคะโอ้นี่นอกจากคนที่ดังขนาดนี้มาแนะนำร้านนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องตามรอยคนดังไปกินเลยนะคะพี่พชร์ อานนท์วันนี้นะคะผลงานความแซ่บอยู่ในรายการเผ็ดมันบันเทิงคิดถึงพี่พชร์ก็ดูรายการนี้ได้เลยแต่วันนี้พี่พชร์มาปากท้องต้องรู้ทั้งทีต้องมีดีแน่เลยติดตามเลยค่ะในช่วงของซุปตาพาแซ่บ
อ่า ซุปตาพาแซ่บ
นะแล้วก็ สวัสดีครับพี่พชร์ อานนท์นะครับ วันนี้จะพาไปทานอาหารอร่อยๆกันที่ร้านแห้วเมนูที่แห้วนี่บอกเลยว่ารสเด็ดทุกเมนูแล้วก็ที่สำคัญคือจานใหญ่มาก
ร้านแห้วซีฟู้ดอยู่ถนนพุทธมณฑลสายสองเปิดขายมานานกว่าสิบปีแล้วนะคะที่นี่มีเมนูซีฟู้ดให้เลือกอร่อยหลากหลายและเพราะอะไรจึงทำให้มัดใจซุปตาเราไปฟังเจ้าของร้านคุณปัญญาพลแจ่มนิยมพร้อมกันเลย
จุดเด่นก็คือร้านเนี่ยเป็นอาหารที่รสจัดเดิมทีเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจร้านอาหารทางผมเนี่ยก็เลยได้ขยายกิจการมาทำเป็นร้านอาหารซีฟู้ดโดยตรงเลย
อาหารเด็ดของเขาเนี่ยที่ขึ้นชื่อทุกคนไปก็ต้องทานก็คือข้าวมันปูข้าวมันปูเนี่ยมีน้อยมากวันหนึ่งไม่ถึงสิบ
ลูกค้าต้องโทรมาออเดอร์ล่วงหน้าไว้ก่อนเราถึงจะเก็บไว้ให้ครับ
เอาข้าวเปล่าๆมันปูมาคลุกแล้วก็ใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดก็โอ้โหถ้าใครได้กินนะสุดๆเด็ดอันนี้คือหนึ่งในใจ
ชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วข้าวมันก็คือจะมีรสมันแล้วก็หอมในตัวของเขาเอง
กลิ่นหอมค่ะ ชิมกันเลย
คุณผู้ชมขาทานเข้าไปนะคะอย่างแรกเลยนะคะที่ได้ก็คือมีกลิ่นของมันปูค่ะแล้วก็มันปูเนี่ยมันมากๆนะคะถ้าได้ตัดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะที่มีรสชาติจัดจ้านทั้งความเปรี้ยวและความเผ็ดนะคะทำให้เมนูนี้แบบอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ
อร่อยหลายอย่างปลาหมึกหอมนะอร่อยแล้วน้ำจิ้มเขาสุดๆแล้วกุ้งแม่น้ำเนี่ยก็ทำแบบน่ากินมากข้าวผัดปูนี้ไม่ต้องพูดถึงไม่ใช่ข้าวผัดปูคือปูผัดข้าวเพราะปูเยอะกว่าข้าว ปูนึ่งนมสดโอ้โหอย่าพูดแล้วหิวรสมันแซ่บจริงๆแล้วน้ำจิ้มเขาแบบคือทุกอย่างทุกทะเลเนี่ยมันก็เหมือนเหมือนกันหมดแต่มันที่เด็ดตรงน้ำจิ้มน้ำจิ้มของเขาไม่เหมือนไม่เหมือนที่อื่น
ตอนพี่พชร์อานนท์ก็เดิมทีเป็นลูกค้ากันแต่มาบ่อยนะครับผมตอนนี้ก็เป็นนับถือว่าเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับก็อย่างแรกคือมันปูเนี่ยพี่พชร์จะเป็นอาหารโปรดของพี่พชร์มาทุกรอบก็ต้องเก็บไว้ให้พี่เขานะครับเขาก็จะเหมาทีสองจานสามจานเลย
พี่พชร์ไปกินบ่อยมาก และที่สำคัญคือไม่แพงด้วยเหมาะสมกับราคาที่ที่เขาทำขนมอะไรเขาก็อร่อยนะ ยังไงก็ฝากร้านแห้วด้วยนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองลองไปทานกันดู พี่พชร์นี่เป็นนักชิมตัวยงนะ อร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็เดินหนีครับ
ไม่ใหญ่ไม่สดไม่เสิร์ฟครับ
ถ้าอยากตามรอยความอร่อยแบบพี่พชร์อานนท์มาที่ร้านนี้ก็ได้เลยนะคะ ส่วนอาทิตย์หน้าเนยจะพาไปตามรอยความอร่อยของซุปตาคนไหนติดตามได้ในช่วงซุปตาร์พาแซ่บค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูสิเนี่ย
เป็นไงฮะ
น้องเนิร์ดแบบชิมของอร่อยล้านลาเป็นพิเศษเลย
แล้วที่สำคัญโอ้
ค่ะ
อย่างที่พี่พชร์บอกอร่อยก็บอกว่าอร่อยไม่อร่อยก็คือเดิน
เดินหนี
นี่คือเรื่องจริงนะฮะพี่พชร์อานนท์เป็นแบบนี้จริงแต่ที่สำคัญวันนี้พี่พชร์แนะนำร้านนี้คือขนาดแค่ดูจากหน้าจอน่ากินมากข้าวผัดปูคุณต้องสั่งล่วงหน้านะฮะร้านอื่นอาจจะมีขายทั่วไปแต่ร้านนี้พี่พชร์ถึงขนาดใช้คำว่าใช้คำว่าปูผัดข้าวดีกว่าอย่าเรียกข้าวผัดปูเลย
<laughs> อ่า ค่ะ เออ ใช่ นี่ นี่ได้เห็นไหมทุกสิ่งอย่าง ตัวโตๆทั้งนั้น หอยก็ตัวโต หอยนางรมนี่ตัวเบิ่มเลยนะ
โอ้แล้ว
กุ้งแม่น้ำปูอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะและที่สำคัญอย่างเนี้ยอันเนี้ยข้าวผัดข้าวมันปูอย่างเงี้ยโอ้พี่พชร์กินสองสามจานเลยเหรอฮะปกติพี่พชร์เป็นคนดูแลรูปร่างนะอันนี้พูดตามตรงพี่พชร์ถึงขนาดสั่งสองสามจานนี่แสดงว่า
อืม ค่ะ เออ เออ นี่ไม่ธรรมดานะ
ยอมอ่ะยอมจริงๆและน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างที่พี่พชร์บอกนะฮะบอกว่าซีฟู้ดที่อื่นๆก็เหมือนกันแต่น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่ไม่เหมือนใครจริงๆอยากให้ไปเอาร้านอยู่ที่ไหนยังไงย้ำอีกครั้งในห้องเชญย่าฮะ
นะ ค่ะ แซบยืนหนึ่งจริงอืม ค่ะ ร้านชื่อว่าร้านแห้วซีฟู้ด คือจริงๆได้ยินชื่อเสียงร้านนี้มานานแล้วนะ พุทธมณฑลสายสองไปกันได้เลย
ครับ
เปิด สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนอาทิตย์หน้าจะเป็นช่วงของซุปตาคนไหนจะมาพาแซบนี่ติดตามกันได้เลยนะคะ
ใช่ครับแต่ว่าอย่างที่พี่พชร์บอกแล้วก็เจ้าของร้านบอกนะฮะบางเมนูท่านต้องจองล่วงหน้า
ค่ะ
และเมนูที่ท่านต้องจองล่วงหน้าเช่นข้าวผัดปูฮะท่านต้องจองล่วงหน้าฮะไม่น่าเชื่อใช่ไหมฮะข้าวผัดปูที่หลายคนคิดว่าโอ๊ยที่ไหนๆก็มีขาย
เออ ปูผัดข้าว ข้าวคือปูผัดข้าว
ปูผัดข้าวนะฮะร้านนี้
<laughs> ค่ะ
ท่านต้องโทรจองล่วงหน้านี่คือหนึ่งในเมนูที่เจ้าของร้านและพี่พชร์อานนท์บอกนะฮะ
อืม ค่ะ
แม้ยังไม่อยากจากร้านนี้ไปเลยอ่ะ
เนาะ
ร้านชื่อแห้วแต่ไม่แห้วเลยนะฮะร้านนี้สมหวังแน่นอนนะฮะ
ข่าวช่อง แปด ครบเครื่องเคียงข้าง ครอบคลุม